Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับกับผมนายเดชธกรดาวล้ำเลิศนะครับวันนี้จะมาขอนำเสนอนะครับวิจัยนะครับในเรื่องของการศึกษาแนวคิดนะครับต่อกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาการสร้างเว็บไซต์นะครับของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สามนะครับสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการ ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับก็หนึ่ง หนึ่งเพื่อทำการศึกษา นะครับความคิดเห็นต่อกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาการสร้างเว็บไซต์ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สาม สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการ ที่มีในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ของนักเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการนะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับเพื่อเปรียบเทียบเปรียบเทียบความคิดเห็นนะครับต่อกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาการสร้างเว็บไซต์ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สาม สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการ ที่มีในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า จำแนกตามเพศ ห้อง เกรดเฉลี่ยสะสมรายได้ของครอบครัวนะครับ กรอบแนวความคิดนะครับมาจากเรื่องของตัวแปรต้นนะครับก็มี หนึ่ง เพศ สอง ห้อง สาม เกรดเฉลี่ยสะสม สี่ รายได้ของครอบครัวนะครับของนักเรียน ปวชสาม สาขาคอมพิวเตอร์นะครับส่วนตัวแปรตามก็คือพฤติกรรมการเรียนออนไลน์ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับก็คือทำให้ทราบนะครับถึงระดับพฤติกรรมการเรียนออนไลน์ของนักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สาม ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของนักเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการนะครับข้อสอง สามารถนำไปใช้ปรับปรุงแนวทางในการเรียนการสอนออนไลน์ หรือกิจกรรมอื่นๆ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีพฤติกรรมการเรียนออนไลน์นะครับในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า สาม สามารถนำวิจัยนี้นะครับนำไปเป็นแบบอย่างหรือแนวทางในการปรับปรุงหรือต่อยอดการพัฒนาวิจัยที่มีอยู่ครั้งต่อไปในอนาคตนะครับ คราวนี้มาดูถึงเรื่องของประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับ ซึ่งแน่นอนครับในในในกลุ่มตัวอย่างเนี่ยเรากำหนดเป็น นักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สาม ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ นะครับ โดยใช้สูตรคำนวณของ Tracy และมอร์แกนนะครับ โดยสัดส่วนของประชากรนะครับจะ มีลักษณะที่น่าสนใจเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ความคลาดเคลื่อนที่ยอมรับได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยกลุ่มตัวอย่างเนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งร้อย คนนะครับ โดยทำการแบ่งชนชั้นภูมินะครับ สาม ขั้นตอนนะครับ ตามสัดส่วนของประชากร โดยจำแนกตามระดับชั้น ห้องเรียน และเพศนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะครับ ก็จะใช้เป็นเรื่องของการรวบรวมข้อมูลนะครับจากแบบสอบถามนะครับ โดยสร้างขึ้นจากการทบทวนแนวคิดทฤษฎีวรรณกรรม และวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ โอเค คราวนี้ลองมาดูผลนะครับ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สิบ ข้อตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะถามในเรื่องของเอ่อพฤติกรรมนะครับของการเข้าเรียนนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของเอ่อการเรียนจบแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างนะครับ โดยข้อมูลที่มีก็คือจะอยู่ตามที่เห็นนี้นะครับ คราวนี้เราลองมาดูผลสรุปการวิจัยนะครับ ข้อหนึ่งนะครับก็มีผู้ตอบแบบสอบถามร้อยละของกลุ่มจำแนกตามกลุ่มตัวอย่างนักเรียนนะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการ ส่วนใหญ่เป็นเพศชาย เก้าสิบหก คนนะครับ เขาบอกว่านักเรียนห้อง สาม ทับเก้านะครับ มีจำนวน สามสิบสอง คนนะครับ คิดเป็นร้อยละ สามสิบสอง อยู่ระหว่าง สามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สี่จุดเก้า สามจุดสี่เก้า นะครับ จำนวน สี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสาม รายได้ครอบครัวนะครับ หมื่นถึง สองหมื่น บาทนะครับ จำนวน หกสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่ นะครับ ผลข้อสองนะครับ ผลการวิเคราะห์ค่าเฉลี่ย x bar นะครับ ก็คือจะมีในเรื่องของ ลำดับที่ ได้คะแนนมากไปหาน้อยนะครับ สาม ลำดับนะครับ ที่ทำการยกขึ้นมา อันดับที่หนึ่งก็คือฉันเข้าเรียน ออนไลน์ตรงเวลาเสมอ อันนี้ สามจุดแปดแปด นะครับ อันดับที่สองคือข้อสองนะครับ ฉันตรวจสอบเวลาเรียนก่อนเข้าเรียนออนไลน์นะครับ ทำให้เรียนได้ทัน อันนี้ได้ค่าเฉลี่ย สามจุดเจ็ดเก้า นะครับ และข้อสามนะครับ ข้อหกนะครับ ได้ นะครับ นักเรียนเนี่ยทำการแก้ปัญหานะครับ เพื่อให้เข้าเรียนได้อย่างดีขึ้นเนี่ย สามจุดเจ็ดสาม นะครับ ข้อเสนอแนะนะครับในการทำวิจัยนะครับ ข้อเสนอแนะในการนำผลวิจัยไปใช้นะครับ จากการวิจัยพบว่านักเรียนนะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการนะครับ มีพฤติกรรมการตั้งใจเรียนนะครับ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า อยู่ในระดับปานกลางนะครับ ดังนั้นนะครับ ทางวิทยาลัยควรทำการปรึกษาหารือร่วมกันนะครับ ทั้งทางวิทยาลัยตัวแทนนักเรียน ผู้ปกครองเพื่อหาแนวทางนะครับ ร่วมกันในการช่วยให้นักเรียนได้พัฒนาการเรียนรู้ให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้และครั้งต่อๆไปนะครับ ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไปนะครับ ก็อยากจะให้มีการเปรียบเทียบนะครับ โดยการทำวิจัยในสาขาอื่นบ้างนะครับ อย่างเช่นสาขาการตลาด สาขาบัญชี สาขาโรงแรมเป็นต้นนะครับ ข้อสองนะครับ ควรมีการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมในการตั้งใจเรียนออนไลน์ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เช่น การเรียนเสริม การเข้าค่าย เพิ่มความรู้ กิจกรรมต่างๆนะครับ เพื่อให้ได้ความรู้มากขึ้นจากระบบทั่วไปเป็นต้นนะครับ โอเคครับ กับผมนายเดชธกรดาวล้ำเลิศนะครับ ขอจบการนำเสนอวิจัยนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาดูการนำเสนอครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ